โอ้ยืนเฝ้ามาลำบะเจียเงียเป็ดหน่อยเอ้ยก็ได้ <laughs> หาหมองนั่งสักก้อนเดือยเด้อ โอละนอ สาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังคุณแก้วสามประการ อันตรายอย่าได้มีมาผ่านมานหายอย่าผจญจังว่าคุณเอ้ยคุณ คุณหลวงพ่อองค์กาศของเฮาคุณหลวงปู่สารนาถของเฮา สาธุเด้อคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุม สาธุเด้อจงมากลุ่มจงมาเลี่ยม หมอลำไว้ หมอลำ ไว้ โอ้ยสมหอนมาเอาตายแม่มันแท้นอ นอ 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 พระคุณ เอ๋ย เจ้าสิไปใส่แม่ยายจอย กินเด้อเขา กินมือละคาบปันพระนั่นพระวัดป้าวันนี้แม่ แห้งผู้น้อยผู้ย้อยมันสิบ่มีเหี้ยไม่แห้งไปน้ำลูกน้ำเต่าเด้ เอาละนี่ละมาสาธุเด้อ สาธุเด้อข้าขนมน้อมนี้ไปทุนเกตเกษานึกถึงคุณครูบาให้แผ่กลุ่มโปกเก้าคุณนันเด้อคุณพระสงฆ์องค์เจ้าทางสามไม่มาเลี่ยมให้มาเทมมาเทบข้างไปคุ้มเกวสู่ประการฝ่ายนั้นละวายไปเบิดทุกด้านทุกทุกด้านมาเท่าว่าทั่วโลกาให้มาในสู่สักกระซอยป่องปกป้องสองคือเจ้าบิดาพ่อและแม่ลูกเข้าไปนะแผ่นพื้นขยำเขาขวากรวันนี้เด้อกะวันให้ลูกเดือดร้อนไปลำมาซอยงานบุญขอประคุณทั้งหลายให้เนรนำลำบางให้มาเทียมข้างเวลาลำลองเอวมาเทียมข้างเวลาลำลองเอวเมื่อนี้เสร็จลาประตูเวลาแล้วจะมาขึ้นสู่วงขอเสินเดอเสินไปเบิดสู่ทรงคงขอบจักรวาลในบาดาลหัวคิด หัวคิดไปดังใจประสงค์มุ่งขยาได้มีแนวอยู่ให้ลำบดีกากันมีแนวอยู่ให้ลำบดีกากันมือนี้ละลำเสียงกันยาได้พีพระพังหลังหน้ายาลงให้คนสาเดอละแมนปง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 ไว้ทางทัวปัตตพีคุณละภาษีอาริยะเมตไตขยาเสไนวางเวนขยาได้มีละเวนต่อสนองนำคำซอยให้มาคอยปุพิทักขาเวลาโอเอกอนยาสิได้คเดอละแมนเลือดนอระบทระบาดการแสดงให้ดีมาแฝงมาสู้ลำดูกับผมบางให้มาเป็นในทางให้จะลงไล่ทางอื่นผมนั้นเด้อขอยืนต่อสู้ความรู้ให้เรียนไหลขอเซินเด้อเซินพระเทพทอนให้สถิตแทนเดือดสวรรค์เวสสุวรรณกูสาลาเมฆนาดวงสเหมาคอยลิงเยี่ยมเทียมชิงยาได้ห่างจงลามาเป็นหนทางให้ผู้ขานึกได้ให้ไวหลิวเล่นให้ไวหลิวเรียนไหล ศรัทธาเจ้าพุทธธรรมท่านแจกใจคนก็ไหลมากล้นได้มาเต่าห่วมงานทุกหมู่บ้านส่งเข้าไปหาเวลาทำบุญห่วมกันวันนี้ลุงหรือปาบูเอาอาน้องพีลุงหรือปาบูเอาอาน้องพีได้เมื่อสันวันนี้ก็เลยว่าตกว่าแต่งต่างประเตรียมพร้อมสู่แนวตกแต่งแล้วหบเครื่องกองบุญลงทุนไปก็บ่ได้มีแนวบุญใส่ปานเกบ่มีแนวเขียวคุณใส่ปานเกบ่มีละแนวเขียวคุณสมกับมาเป็นบุญก็บ่ได้ขัดได้ของกระบกของอย่างใดถึงนั้นละเทบ้านเหนือบ้านใต้ไหลหลังมาโฮมสมใจมักก็คือละกินของใส่บาจาละแกงจักโตไปคมนัวขัวไก่ ขัวไก่บ่จักลาบใส่เพกระถึงก่อยใส่บีนอกจากนี้ไปถึงเครื่องของหวานเอามากินเอามาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงพี่สมประทางเพื่อมีอุทิศบุญส่วนนี้ให้สมดำดังหวังขอบพระคุณอีกครั้งอีเพราะยังใจบุญขอบพระคุณเด้อครับผู้รับฟังวันนี้ดีบอนดีกาให้พากันยองกันยกมาลำมาชันลองมาลำมาชันลองให้พี่น้องมาสื่นเอาให้มันคึกคือกะวันนี้มวนการตัวผมขอบคุณละพ่อแม่ ตัวผมไอ้ขอบคุณละพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนไอ้มาแต่หัวคำ บางคนไอ้มาแต่หัวคำละมาเชียร์หมอลำไอ้ผมขอขอบคุณเป็นบุญลาและวาสนาเป็นบุญลาและวาสนาที่จ้างผมมาขอบคุณขอบคุณวันนี้ละเจ้าภาพทบุญวันนี้ละเจ้าภาพทบุญขอขอบพระคุณที่ให้ผมมาลำขอบพระคุณที่ให้ผมมาลำหัวอกสำเนียวชีวิตหมอลำขามันต่อยมาตำมันตำขามันต่อยมาตำเทิงพลัมปองฟอนปานนั่นกะบอดีขอบคุณทุกคนที่นี้ขอบคุณทุกคนที่นี้ถ้าน้องถ้าพี่ผมขอขอบคุณโปรดจงเกื้ออนุนคำจูนโปรดจงไอ้เกื้ออนุนคำจุนละเขาพึ่งไปบุญกับแฟนทุกคน หมอลำเลือศิลปิน หมอลำเลือดศิลปินไว้น้ำตาไหลรีนลำบากละบนร้อนลีลาไปทุกแห่งหนร้อนลีไปทุกแห่งทุกคนขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาศรัทธาเจ้าผู้มีใจเพื่อแผ่ขอบพระคุณพ่อแม่ทายาตีพี่น้องข้าลุงป่าสุคนบุญมากล้นได้มาละหวมศรัทธาไปหาลานมาลำคำคืนยืนฟอนเอหมอลำก่อนหมอลำก่อบ่ฮอนคือลำสิ่งบ่มีเพลงสะติงบ่มีเด่งมีฮอนมีฮอนบ่มีเด่งมีฮอนมีฮอนบ่มีเด่งมีฮอนใส่แต่ก่อนล้วนลัวไปลงมวนใส่แขนดินแดนแห่งเมืองอีสาน สุดแต่เนี่ยมันสีสมเป็นจะสั่ง โอ้ยแสบตา แสบตาไฟกับไปแห้งแล้วมาแสบตาสุดหมอลำผู้ยิ่งอีกอยู่ เอ้าทรงเขากระสม โอ้ยเนาะไอ้ทวงเขา เอ้ยคุณนายแม่มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าไม่เหลือเราก็เขียนมาก็ได้ โอเชผันโอ้ย ลูกลูกเจ้าหังเว้าไทยบ่แข็งอยู่ อย่าลืมพูดซิปให้แม่นะปะนะ ห้ามลืมไปเด็ดขาดเอาบ่เป็นข่อยลืมเลยดิ ดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานลาตั้งแต่โบราณให้ฟังหมอลำก่อนวันนี้ผมขออวยพร วันนี้ผมขออวยพรให้เจ้าภาพถาวรทุกท่านถาวรให้มีเงินเป็นกองนึกทองให้ไหลมาเทมาเริ่มนึกทองให้ไหลมาเทมาถ้าเข้าทางป่าให้ไหลมาเต็มบ้านมีแต่สุขละเกษมสำราญขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยบุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้ยามีโรคมีภัยข้ามาไก่มาผ่านเดิมมาผ่านยามาไก่มาพันให้ได้กินผลทัศนุกนับแต่แบ่งแรงเสาเสกระเป๋าแรงเสาเสกระเป๋า ขอบพระคุณ แม่เจ้าภาพอย่างสูงนะครับ เออจะเป็นเพิ่นฟังล่ำเป็นครับฟังหลวงฟังล่ำเฮ็ดจังสี่ละแม่ ฟังหลวงฟังล่ำเฮ็ดจังสี่เฮ็ดจังสี่เฮ็ดจังสี่ สาธุเด้อผู้ใดรางวัลมาให้หมอลองหมอล่ำ เจ็บแข้งปวดขาไก่สวงให้เศร้าซะเด้อ ผู้ไปพระท่านนำมาให้นั่งบ่พื้นหมอล่ำอยู่นั่นเจ็บมองใด ปวดมองไหนให้นั่งปวดไปเรื่อยๆซะก่อน
ให้เพิ่นสวงเศร้าน้ำกันนั่นล่ะ
อ้างว่าเด็กใหญ่ ให้คอยสอยซะก่อนเถอะ พอผากับพอผาพอพึ่ง พอผากับพอผาพอพึ่งตบหลังตึงบัดนี้แดงใจวายจะว่าค่อยแดงไปอย่าลืมหาสี่ศูนย์เด้อครับงวดสิมากก็ได้ <laughs> เอาโศกมาบอกพี่บอกน้องซะก่อนเถอะ
มันใกล้สิออกแล้วเด้
เออกลางบ้านเนี่ยละงวดวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละใหญ่
คันมันบ่ออกบ่
ครับมันบ่ออกตอนหำบ่แค้นคอยทิมรถคอยเอาข้อเป็นประกันรถ เอาล่ะอีแม่ยกแรกแหกมานเนาะขึ้นหันไม่ใส่ยาเต็ม คณะศรัทธาเจ้าภาพว่าโอ้ธีรวัฒน์เริ่มแสดงไปก่อนเลยเออเรียกศรัทธาพี่ศรัทธาน้องมาก่อนเดี๋ยวผู้นำเพิ่นจะเต้ากันมาไป
มาแล้ว
เออตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วล่ะทีมงานของผู้ผู้ใหญ่อีกจะน้อยสิได้พบได้พอกับผู้นำของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วหมอลองหมอลำแม่ขึ้นหันไม่ใส่ยาเต็มไหวอ้อยยกคู่ยกไปเหนือเก่าทะเวเหนือหน้าผากต่อรองแล้วมาหันมาไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องสู่เก่าสู่ไม่ก็ขอกราบขอไหวกราบนี่ไหวนี่ไหวเพื่อยังไหวเพื่อแผ่เมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานหมอลองหมอลำทั้งสองเฮ็ดสลางพางพาดเฮ็ดประจบบอกงามเม็ดบ่ถือหูถือตากะวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียไพ่ลูกอภัยหลานเพิ่นก็ยังว่าหายกะยาเฝ้าตีดีกะยาเป่ายองไอ้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะกอนเด้อแม่เด้ออดสังแอนกินคาตางขิงดอกอีแม่อดสังแอนกินลิงตังกะตายอดมาฟังธีรวัฒน์คนผู้ดีพร้อมหมอลำหอมจันทร์คนผู้หายไว้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี ไอทิศไอทิศ ห้ามันเจ้าเดมือขึ้นมาเขาบ่จับมือเจ้าเด้อเจ้าเศร้าเดขึ้นมาเด้อมือบ่ต้องเดขึ้นมาเลยเดค่อยขึ้นมาเลย ไอ้รับรางวัลใหญ่ สิบบันซาหามาลือดอกอีแม่ไปล่องไปล่ำมิตรทักหวังทางไก่แต่ว่ามือนี้ถือว่ารับความหักความแพงจากคณะศรัทธาเจ้าภาพมาลองมาล่ำบันเจ้าของอีแม่จังหวัดขอนแก่นบนหลายสายเงาขอบพระคุณคณะศรัทธาเจ้าภาพสิบบันซาหามาลือดอกแม่ไปลองไปล่ำไทยซาซาเบิดบานเบิดเมี่ยงซาว่าล่ำดิบล่ำดีเขาก็ซาซาว่าเป็นบ้าซะกันดีเขาก็ซาซาว่าล่ำเข่ากันดีเขาก็ซาซาฮอดว่าทุกข่อยเป็นผัวกับเมียกันปะนะ สามเทียแต่พุ่นละใหญ่เขาเจ้ามาซาโพดซาโพดเท่านี้แต่ว่ามาบ้านทมเฮ้าเทือแรกแข้งหมานี่จักสิเป็นซาวาหรือสิเป็นซีวี <laughs> บ่กล้ารับรองห้องโตขึ้นอยู่กับพี่กับน้องบ่ฟังร้องฟังล่ำนั่นล่ะครับเพิ่นว่าหมอลำสิดีได้อยู่กับคนฟังดีแม่หมอลำสิดังได้ก็อยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องยกแรกแหกหมานบ่ท่านบ่หลายอย่างห่างให้ล่องเครื่องล่องไม้เอิ้นพี่น้องมาตุ่มมาโฮมมาฟังร้องฟังลำมาเอาบุญกับคณะศรัทธาเจ้าภาพห้องสกอนลุยไปเลยเสียให้ เอาเสนาช่างเข้าบ้านบนตัวใหญ่ เอ๊ตลาดนัดคว้างถมบ้านถมเฮ้านี่มานานเลิกแค่นอน <laughs> ฮะ
ขายของน้ำหมอลำ
โอ้ที่โอ้ยขอวัดตลาดนัดคว้างถมว่าตัวสุกๆมันๆเด้อพ่อค้าแม่ขายเฮ้าก็ได้ ธีรวัฒน์มาแล้วมาเอาเนี่ยมันไปไวมาเอาเนี่ยมันไปหวาน มาเอาแนวหมอลำหอมจันทร์ค้นขี่ข้านไปไว้แต่ตื่นสวยสีปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายามมังเขาคือเล่าจังเห็นเจ้าเถื่อเดียว พี่หอมเอ้ยดอกกระเจียวจนว่าแลจังถือแพร่เขามาไม้ ท้องน้อยเจ้าจนว่าไล่หัวนมดำปีปีจะมาพ่อเจ้าเถื่อเดียว ขอประคุณสำหรับสปอนเซอร์ <laughs> เออพระโสให้หมอลำหลับหมอลำนอนเลยกันเดียวที่เดียวเชี่ยวขึ้นนี่ก็ได้อีกจะน้อยแล้วสิไปนำเอ็มร้อยมา เอ็มร้อยแล้วแล้วแล้วก็จีนำเหล่าขาวมาม่อมหมอลำ โอ้ยสวัสดีครับคุณนายแม่โอ้ยแม่ผมอยู่ดีไม่แห้งได้แม่เด้อให้ได้บุญได้พลาเต็มกับเต็มส่วนเด้ออีกจังน้อยขึ้นเวทีน้ำลูกไส้นะ เด็กหญิงปราณีรายงานตัว <laughs> อีแม่ข่อยเห็นแต่เป็นเด็กน้อยปะนะว้ายมาพ่อบันนี้ก็เป็นน้อยคือเขา แต่ว่าน้อยซ้ำเดียว รับสมัครหางเครื่องหน้าเวทีนะครับบอกว่าฟอนอ่อนๆอ่อนๆน้ำคณะสัทธาเจ้าภาพพี่แม่ สุขจะได้มาฝ่ามิแต่แดดกับฝนสละครับสุขจะได้มาคดมิแต่กินแล้วก็ฟอน ออกกำลังกายวันละนิดจิตใจแจ่มใส กำลังกายไม่มีขายถ้าอยากได้ทำเองนะครับ เอาเด้อนะแม่นะขนมซ้ำนั้นเบาซ้ำนั้นสากอนนอละลงเบาซ้ำนั้นสากอนนอลงละสิกุมกวนลังกาบูฟังมันเยินสิเดินไปนะไปหาก่อนสตอเดิมไปนะไปหานะก่อนสอนต่อเอาละนอหานี่ฟังมันบ่เดินในวันนี้บ่ทำบุญหนูทรงในวันนี้บ่ทำบุญหนูทรงในโมละสงพระเจ้าถวายเอาสิ่งของเฮ็ดถึกต่อบาศาสนาพุทธบ่และสู่พุทธจิตใจแมนจิตใจแต่งพระนาไม่พร้อมคนนั้นเดือละมาหอมมาห่มมาห่มซุ่มเซลแน่นอังกะปังนันนานั่นเลยพระเจ้าคุณเพชรแล้วถวายเขารับพรพร้อมอย่านำมาคำมาอีเมนาเพิ่นยัดหาเมนสัพพีเมนสัพพีกาพรลุไว อนุโมทนาให้ถ้าให้ก็มีใจเพ่กระแสทำสับซึ่งดีพร้อมสู่คนผู้ตะตุนจะภาพดีใจดีผู้ตะตุนจะภาพดีใจดีขอเสียงเจ้าภาพเลยครับ เจ้าภาพจงเจริญ สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้ให้รวยบุญรวยกุศลให้รวยศีลรวยท่านรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมานะครับเจ้าภาพจงเจริญนะครับ ลุกขึ้นฟ้อนน้ำนองได้ใหญ่นะเนี่ย ครับว่าลุกขึ้นฟ้อนแสดงว่ากินถือเบียร์ปลอม <laughs> เบียร์ปลอม <laughs> เย็บซ้าย เอาเด้อละแม่ผู้ตาตนผู้ตาตนจะภาพยิ่งใจดีถึงบุตตาถึงบุตตี ทั้งบุตรที่ว่าถึงหลานเล่นหลอนหลอนซ้อนให้กะมีใหญ่พอมบาบาลำบากผู้หอนหลานหลอนอ่อนไว้เพิ่นจะได้กะบาเพิ่งกองบุญเพิ่นจะได้กะบาเพิ่งกองบุญแม่นเหตุทูนแม่นลงไปแม่นลงไปกะเบอระบุญหนุนคำหานันเด้อละมาลำมารองมารองกะเป็นเงินไหลสมอยนั่งเดือดละว่าดีกวงใหญ่หลวง พี่น้องที่เราที่มาร่วมงานวันนี้นะเจ้าภาพจ้างหมอลำมาทั้งหมดสองคู่ด้วยกัน คู่หนึ่งอยู่บนเวทีนี่ธีรวัฒน์หอมจันทร์อีกคู่หนึ่งอยู่หน้าเวทีนะกำลังจะดูเดียด <laughs> โอ้โหจับมือหน่อยขอบพระคุณนะครับ เอาเรื่องอะไรผู้ทักทวงผู้ทักทวงหาบาขัดใจบ่มีไผขัดทวงกระทาเคยหรือไผมีนันเด้อแต่ใจใส่เหลี่ยมใส่เหลี่ยมบานำกันทุกความเฮ็ดนั่นนานั่นเร็ววิ่งยังละกะผมเห็นไว้ไว้ตามจับเท่านะว่าเรียงแขกทางลายผู้ละมาโฮมแม่นปัจจัยเป็นปัจจัยว่าอิ่มน้ำเต็มที่ที่ระวัดนามาลำวันนี้สาวหันจอมสาวหอมจันละมาลำวันนี้โบไหลคนเป็นหมูการเลี้ยงดูเด้อระแม่นรับตอนรับตัวมาเตรียมพร้อมสู่แน่ ผู้เซลเรามาลำไม่มีผู้เซลเรามาลำไม่มีสิ่งของดีๆก็หันยกมาส่ง เรื่องยกครูก็ตรง เรื่องยกครูก็ตรงผมตกลงแต่งตัวได้เสร็จสับละกมาทันใจเอาเสร็จสับละกมาทันใจแสดงเร็วไวก็ไม่นานก็รอแสดงเร็วไว ไม่นานเกินรอ ขอเสียงคนพยานผัวได้แล้ว โอ้ย ไอ้ยา ขนาดโสผิดผัวตัวเนี่ย บ่มีป๋าหาตืมอย่างเดียว เอาลุยเข้าไปทีมงานแม่บ้านใจกล้า พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วว่าเดี๋ยวได้ขบคู่ถึงคุณยาลามาถึงคุณปู่ก็ตายมักลนไปคอยถาเบิ่งเฮาโอมลูกตะวันน้อยอ่อนนอนตากอยากหูจะมาเด้อเป็นหมอลำหมอลำบูที่ลำบันนี่ลำนี่หรือให้ไปถึงใจหรือบอนวันเด้อยาย เอาเด้อเบพากันล้อเด้อนะเป็นอยู่ธรรมดลเหลวนางคอยนะว่าเสาสหน่อยไปสิงสิงโฮเซลนางเป็นเหวเด้อนะเป็นเลียงรายเรียงรายเรียงรายเรียงแล้วก็พองซุปไข่ข้าเวลาถึงสามทุ่มมาลำเตรียมขึ้นโอถึงผู้กับมาถึงผู้ห้องผู้ห้องซอยถ้ากเรามีนอกจากนี้ไปซุ้มเปล่าซุ้มสาวเพิ่นนั่นละเด้อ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 ลงเด้อกะพากันคุยสินสมที่สัมพองฟังลำเด้อละแม่นถึงเบาถึงบอกไปคุยสาวน้ำเนี่ยผู้ใดมาน้ำเมียผู้บ้าบอกกำเบาบอกกำเบาคอยยิ้มเบิ่งเอา ขอบพระคุณคุณนายแม่นะครับ เอาแม่เมี่ยงมาแล้วแม่เมี่ยงมาแล้ว วันนี้มาด้วยชุดราตรีสีเขียว เขาบอกว่าคนใส่เสื้อเขียวเหนียวซับ เสื้อขาวพาวเสน่ห์ เสียสีสมนั้น เขาบอกว่าเสียสีสมเนี่ยคน คนของใหญ่ สีแดงแรงฤทธิ์ เขาบอกว่าคนใส่เสื้อสีแดงชอบแย่งผัวชาวบ้าน ก็คือกันได้ใหญ่แต่ละสีกันได้ เอาเด้อนะไม่นะมายำผู้เฒ่ายำผู้เฒ่าไปทำมาทางเร็วนี้ยำผู้เฒ่าไปทำมาทางเร็วนี้ปฏิแนวมองกระเบิงลำเทงานหวานตั้งเสียประแทนเสียงเบาอ้อยหนูวันเอ่ยยาย เอาเด้อแม่ยิ้มนั่นเด้อใส่กันหน่อยหน่อยไม่แห่ละเยาทูคิงมิดอีดิงบาลาบันฟังลำมิดมิดอีดิงขาบาลาบันฟังลำอยากหูจักเด้อละแม่นความนำควบนำละพากันเบาซุ่มกินเหล้าเฮฮากันใหญ่ซุ่มกินเหล้าเฮฮากันใหญ่ให้นั่นเด้อ เจ้าไม่เคยเห็นได้ยินติอยู่ในติ๊กต็อกอ่ะคือว่าเล่นเลี้ยวอยู่ ดังกระดอกกระเดีย ให้นั่นเด้อเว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 ้อ ไอ้นั่นนานั่นเดียวเห็นใจผู้ถ้าได้ซุ้มเจ้าผู้กินผู้มาก่อนผู้มาดินผู้มาดินดินละใส่ไปเลยผู้มาดินดินใส่ไปเลยอย่าบังซุ้มหลังนั่งฟังทางคนคนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่คนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่บาเกลามาเท่าไว้รุ่นโหลานผู้ละคนก่อนสีออกเด้อระเป็นจ่าบาดกาบาเบิ่งลำก่อนกะต้องเถาะเด้อระเป็นจากเกมจากเกมน้ำมาปังลำใดผู้ลังคนกำลังไว้เด้อระเป็นว่าขอพยายามสัญญามลีเล่นหากเจ้าเด้อระเป็นหมู่มีมุมมีบุกันเร็วจังมาอ้าวต่อแอดอเต้ย ขอนแก่นละไปแดนสวรรค์ขอนแก่นละไปแดนสวรรค์เป็นเมืองสำคัญของภาคอีสานมีของวัตถุโบราณมีของวัตถุโบราณตั้งแต่นมนานมีพระธาตุขามแก่นเชิญพวกเราพี่น้องแฟนๆเชิญพวกพี่น้องแฟนๆมาเที่ยวขอนแก่น แดนงาม ศูนย์กลางของภาคอีสานศูนย์กลางของภาคอีสานเที่ยวเทศกาลสิ้นมีผ้าไหม ส่งเสริมลาบพีไทยส่งเสริมลาบพีนิไทยผูกจิตผูกใจผูกแขนปากเสียวขอนแก่นฮักเดียวใจเดียว บัทุมฮักเดียวใจเดียวเชิญมาผูกเสียว ที่แก่นนคร เขาบอกว่าคนขอนแก่นหน้าตาดีกันทุกคนเลยนะจ๊ะขอเสียงผู้สาวเมืองขอนแก่นหน่อยเร็ว เป็นใจผู้สาวบ้านข่อย นะ
ข่อยกับขอนแก่น
เนี่ยคือว่าสารคามสนะ บทซ่อนเสียงแค้นทะพุนบทเอาซ่อนเสียงแค้นทะพุนลาสีเหลืองดอกคูณนี่บันอยู่กลางทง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 ไผปะโซนี่อยากไปเที่ยวเล่นเห็นแล้วบ่อยากเมื่อลองมาจากเถื่อเบิ่งดูขอนแก่นมาจากเถื่อก็เบิ่งดูขอนแก่นยันแต่มีแฟนหมอลำซ้ำ หมอลำเออซ้ำเออเออเออ ปรบมือดังๆให้เตียงหน่อยนักเรียนหมดรอบ มีทุกรุ่น